มาที่กระเช้าผลไม้กันบ้างนะครับ เชื่อว่าแทบทุกกระเช้าเนี่ยเราจะต้องเจอแอปเปิลนั่นเองนะครับ กินไม่หมด เพราะฉะนั้นวันนี้เมนูนี้เราจะเอาแอปเปิลมาทำเป็นขนมกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปทำกันเลย เราจะเอาแอปเปิลพวกนี้นะครับ เอามาทำเป็นทาร์ตแอปเปิลหน้าเปิดกันนั่นเองตะแดนเคยได้ยินไหมครับ An apple a day keep doctor away ก็คือว่าถ้าเราได้กินแอปเปิลนะครับวันละ1ลูกเท่านั้นเองเราก็จะไม่ต้องไปหาหมออีกต่อไปสุขภาพเราจะแข็งแรงดีมาก เริ่มต้นนะครับทำทาร์ตเราก็ต้องทำแป้งทาร์ตกันก่อนนะครับ แป้งทาร์ตประกอบด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็เนยเย็น มีผงฟู มีน้ำตาลแล้วก็เกลือนะครับ นี่ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 180 กรัมนะครับ เราจะได้ทาร์ตเนี่ยไซส์ขนาดนี้กำลังพอดิบพอดีนะครับ ใช้เนย 45 กรัมนะครับ น้ำตาลทรายให้ความหวานนิดนึงประมาณ 20 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชานะครับ แป้งลงไป น้ำตาลลงไป เกลือลงไป สุดท้ายเราก็เอาผงฟูลงไปนะครับ ผสมแป้งให้เข้ากันง่ายๆแบบนี้เลย ลักษณะของแป้งทาร์ตของเราจะร่วนๆ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการเอาเนยเย็นแบบนี้ลงไปนะครับ แล้วใช้มือนะครับ ค่อยๆคลุกเคล้าแป้ง แป้งผสมกับเนยมีลักษณะเป็นทราย ตอนนี้นะครับ นี่เป็นทรายแล้วเห็นไหม เราจะเกลี่ยรูตรงกลางนะครับ แล้วเราจะเอาไข่ลงผสม เราจะตีให้เขาเข้ากัน อ้าว เมื่อไม่สามารถที่จะคนได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอาแป้งเรา มานวด ต่อ ให้กดเป็นแผ่นบางๆก่อน ห่อพลาสติกแรปเข้าตู้เย็นเลย ให้แป้งเขาอยู่ตัว ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เข้าตู้เย็นเลยนะครับ ตอนนี้นะครับแป้งเราอยู่ในตู้เย็นรอไว้ละ พอเขาได้ที่ปุ๊บเราจะรีดแล้วมากรุลงถาดของเรานะครับ ระหว่างนี้เราสามารถที่จะทำตัวไส้เขาเรียกว่าอัลมอนด์ filling กัน อุ่นเตาอบไว้เราจะอบที่อุณหภูมิ 160 องศาประมาณ 50 นาทีด้วยกัน บางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าทาร์ตเขาใช้วิธีการอบแป้งก่อน แล้วค่อยใส่ไส้ แล้วก็อบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ง่ายมาก อบไปพร้อมกันเลย รับรองอร่อยคล้ายๆกัน อุ่นเตาอบรอ เริ่มจากการร่อนนะครับอัลมอนด์แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับในการทำไส้อัลมอนด์นะครับใช้ 30 กรัมร่อนไป ใช้อัลมอนด์ป่นเนาะไม่ใช่อัลมอนด์สับนะอัลมอนด์ป่นนะครับที่เอาไว้ทำพวกมาการองอะไรพวกนี้นะครับ115 กรัมนะครับนี่ อัลมอนด์นะครับจะมีป่นหยาบเข้ามาผสมเยอะเหมือนกัน สามารถใช้มือกดได้ ตัวหยาบๆพวกนี้ร่อนไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะครับตีเนยกับน้ำตาลใส่น้ำตาลนะครับใส่ขาว150เนยสดชนิดจืดแบบนี้เลย115ทำขนมก็ต้องมีตัวช่วย เพิ่มความหอมโดยการขูดผิวเลมอนแบบนี้ใส่ลงไป ประมาณครึ่งลูกนะครับแล้วก็เราจะใส่ไข่ลงไป2ฟองนะครับไปตีผสมเลย ตามด้วยกลิ่นวานิลา1ช้อนชากลิ่นวานิลาเนี่ยจะช่วยดับกลิ่นคาวไข่ของเรานะครับปั่นให้เข้ากันเลยตีให้เข้ากัน อย่าตีนานเพราะว่าอากาศจะเข้าไปในไข่เยอะเราตีนิดเดียวพอตัวอัลมอนด์กับแป้งที่เราร่อนเอาไว้ใส่ลงไปเลย ครีมหรือว่าอัลมอนด์ filling ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะ ใส่ในถุงบีบแบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่ใช้เก็บไว้ในตู้เย็นก่อนนะครับรอให้ตัวแป้งทาร์ตที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นอะเซตตัวดีแล้วค่อยเอาออกมาพร้อมกันไป ระหว่างที่เรารอนะครับไม่มีอะไรทำเนี่ยเราก็มาเตรียมแอปเปิลของเรากันดีกว่า เราจะใช้แอปเปิลประมาณ2ลูกเท่านั้นเองนะครับหั่นสีเตรียมไว้เลย หั่นแกนออกอย่างนี้เลย อร่อย มาแล้วนะครับนี่แป้งของเราเย็นแล้วเวลาเอาแป้งออกจากตู้เย็นนะครับให้ทำงานอย่างรวดเร็วไม่งั้นแป้งเรามีส่วนผสมของเนยจะเละได้ง่ายมากนะครับเราก็จะใช้ตัวเขาเรียกว่าไม้ นวดหรือว่า rolling pin เนี่ยนวดแบบนี้เลย รีดบางๆประมาณสัก3มิล มันต้องมีขอบขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นต้องเอาเยอะกว่านี้หน่อย นี่ใช้มือจับแป้ง ปุ๊บเราก็ใช้นิ้วเราเนี่ยค่อยๆกด แล้วก็ดันขอบนะครับ ลอกออก สังเกตว่ามันจะเหลือขอบใช่ไหมครับแบะเขาออกนิดนึงอย่างเงี้ยแบะออกรีดออกรีดแป้งส่วนเกินออก สามารถที่จะตกแต่งด้วยมีดได้นะ ตอนนี้นะครับถาดเสร็จแล้วสิ่งที่เหลือที่เราต้องทำก็คือเอา filling มาบีบใส่จากนั้นก็เอาแอปเปิลลงนะครับโรยน้ำตาลเล็กนิดเล็กน้อยโรยหน้าแอปเปิลนะครับแล้วเข้าเตาอบเลย เอาเข้าเตาอบเหมือนเดิมเมื่อกี้ที่บอกไป160 องศานะครับ50 นาทีค่อยๆให้เขาสุกทั่วกันนะครับแล้วก็ฐานกรอบนะครับไป วันเวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกนะครับตอนนี้ทาร์ตแอปเปิลหน้าเปิดของเราน่าจะเรียบร้อยแล้วไปเอาออกมาเลย พักให้เย็นให้คลายความร้อนหมดเลยนะครับก่อนที่จะตัดชิมเสิร์ฟกัน มาแล้วดูสิถอดออกจากพิมพ์ให้เรียบร้อยลงมีดแล้ว นี่ หอมหวานมาก เจอแอปเปิลนะครับ ยังมีความกรึบๆนิดนึงแต่แอปเปิลนุ่มเรียบร้อยละแป้งนะครับแน่น กรอบมันยังมีความร่วนอยู่ในเนื้อแป้งกินกับตัวอัลมอนด์ filling ของเรานะหวานหอมตัดกับรสชาติแอปเปิลแบบ มันเข้ากันมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปจัดกันเลยจัดจาน คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับที่เราจะได้ส่งทาร์ตแอปเปิลของเรานะครับกลับไปให้คนที่ให้กระเช้าผลไม้เรามา ส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กันวันปีใหม่นะครับ เมนูสุดท้ายแล้วมาทำคอนเฟลกคาราเมลกินกันดีกว่าดูซิว่ากระเช้าปีใหม่ของเรายังมีอะไรเหลืออีกหยิบมาให้หมดเลย